ยังอยู่กันที่สหรัฐคุณผู้ชมพาไปดูกันที่สภาของนครนิวยอร์กกันบ้าง คือเขาพยายามที่จะ ออกนโยบายลดขยะที่เกิดขึ้นจากถุงพลาสติก
ค่ะ
คือต่อไปเวลาคนอเมริกันเนี่ยเขาไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะได้ถุงต่อไปอาจจะต้องเสียเงินนะคุณนลินา
ก็ดีนะคะเพราะว่าหลายประเทศทำหรือว่าใช้ถุงผ้าเอาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาไปอุดตันตามท่อระบายน้ำต่างๆ ก็เยอะ
ค่ะ
สภานิวยอร์กก็เลยเห็นชอบกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์จะลดขยะในเมืองนะคะ ด้วยการกำหนดว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ลูกค้าที่ต้องการถุงช้อปปิ้งทั้งถุงกระดาษ หรือว่าถุงพลาสติก จะต้องยอมจ่ายเงินอย่างน้อย ห้า เซนต์ค่ะ หลังจากที่ทางฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็วอชิงตันดีซีเขามีกฎหมายฉบับนี้ออกไปก่อนล่วงหน้าแล้ว มติที่เห็นชอบนะคะก็เป็นไปด้วยคะแนนเสียง ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบ ผ่านร่างกฎหมายที่กำหนดให้ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินค่าถุงช้อปปิ้งแต่ว่าร้านค้าปลีกก็สามารถที่จะเรียกเก็บเพิ่มขึ้นได้ตามอัตราที่กำหนด ยกเว้นร้านอาหาร ร้านอาหารริมถนน หรือว่าถุงที่เป็นถุงใส่ยา อันนี้ได้รับการยกเว้นนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหารที่ไม่ได้บรรจุหีบห่อและอาหารที่ลูกค้าจ่ายด้วยสแตมป์อาหารถือว่าเป็นข้อยกเว้นค่ะทางสภานิวยอร์กแถลงนะคะว่าปกติแล้วถ้าดูตัวเลขชาวนิวยอร์กส่วนใหญ่เขาใช้ถุงกันปีละ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ใบ ซึ่งมันเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ถุงที่เอาไปใช้กันเอาไปทิ้งก็เอามารีไซเคิลใหม่ไม่ได้ด้วยทำให้เกิดปัญหาไปอุดตันตามท่อระบายน้ำแล้วเขาต้องเสียเงินค่าขนส่งขยะปีละไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ราวๆ สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะแล้วก็คาดว่ากฎหมายที่ออกมาฉบับนี้น่าจะช่วยลดถุงพลาสติกและถุงกระดาษในนครนิวยอร์กลงได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังช่วยปรับทัศนวิสัยรวมถึงปรับวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของนายกเทศมนตรีบินเดอร์บราซิโอที่ต้องการให้นิวยอร์กเป็นเมืองปลอดขยะด้วยแต่ก็มีบางกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยค่ะคุณผู้ชมก็บอกว่าเป็นนโยบายที่ทำให้ประชาชนต้องจ่ายเงินมากขึ้นเป็นภาระกลายเป็นปัญหาสำหรับคนที่เขามีรายได้น้อยซึ่งคนที่มีค่าครองชีพสูงๆอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับนโยบายแบบนี้แต่คนที่ไม่ค่อยมีเงินก็อาจจะอยู่ยากสักนิดนึงค่ะ